ท่านวิทยากรบนเวทีเลยครับ
ครับขอบคุณครับทั้ง 6 ท่านนะครับที่ได้แสดงมุมมองที่ฉะฉานแล้วก็ กว้างขวาง แต่ว่าโดยสรุปเนี่ยดูเหมือนว่ายังดูจากเซตคำถามเนี่ยปัญหาใหญ่ที่หลายคนที่สะท้อนออกมาชัดก็คือ อยากจะยุบศาลรัฐธรรมนูญมากนะครับผมดูทั้งปึ้งเนี่ยนะฮะ ก็งั้นเชิญท่าน อาจารย์คณินบุญสุวรรณพูด นิดนึงดีกว่าในช่วงท้ายนี้นะฮะ เหมือนกับว่าอาจารย์น่าจะเหมาะสมที่สุดที่จะ ตอบในประเด็นที่เมื่อกี้พูดมาเกี่ยวกับองค์กรอิสระทั้งนั้น
ฟันธงเลยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญนี้ยุบได้ฮะ แล้วเท่าที่ได้ศึกษามาตลอดนะครับรู้สึกว่า ถ้าหากเราจะย้อนไปใช้ ระบบคณะ ตุลาการรัฐธรรมนูญ ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2517 น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด สำหรับในช่วงระยะเวลานี้นะครับ คณะตุลาการรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี 2517 นั้นนะครับมีตุลาการ 9 คน แล้ว 9 คนเนี่ยนะครับให้ฝ่ายนิติบัญญัติตั้งไป 3 คน ฝ่ายบริหารตั้งไป 3 คน แล้วก็ฝ่ายตุลาการตั้งมา 3 คน ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ให้มีอำนาจแต่เฉพาะ การวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของบรรดาร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวินิจฉัย เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เหมือนหนึ่งเป็นการล้มรัฐบาลนะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้กลายเป็นศาลเดียวในโลกนะครับ นะฮะที่เป็นฝ่ายตุลาการแล้วก็สามารถที่จะใช้อำนาจล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้นี่คือหายนะนะฮะนี่คือหายนะและประการที่สองผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่า มาถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า นะครับทุกท่านก็คงจะเห็นด้วยว่าทางเดียวที่จะปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูปการเมืองก็สุดแล้วแต่นะครับเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยก็คือการสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ มีหนทางเดียวจริงๆนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผ่านไปปีเศษๆนะครับดูเหมือนว่าความพยายามของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ตามการเรียกร้องของประชาชนมาตลอดเนี่ยนะครับรู้สึกมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะไปหมด นะครับปรากฏการณ์ที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในระบบการเมือง อย่าว่าแต่ของไทยนะครับแม้กระทั่งของโลกก็คือปรากฏการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งประกอบด้วยคณะบุคคลเพียงแค่9คนนั้น ใช้อำนาจสั่งให้รัฐสภา ชะลอการลงมติวาระ3ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา291นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่มันก็เป็นไปแล้ว แล้วในที่สุดครับก็หันมา หาวิธีการปรองดองประนีประนอมรอมชอมโดยการว่าเอาแก้ทั้งฉบับไม่ได้ก็แก้รายมาตราก็เหมือนกันก็แล้วกันนะครับไอ้ครั้นพอแก้เป็นรายมาตราเห็นไหมอะไรเกิดขึ้น ศาลรัฐธรรมนูญชุดเดียวกันคณะนี้นะครับรับคำร้องไว้6คำร้องแล้ว นะครับในกรณีที่สสสว312 คนเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรามาตรา68มาตรา237เวลานี้เหมือนกับว่า กำลังรอชะตากรรมนะครับ ที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งประกอบด้วยคณะบุคคลเพียง9 คนเท่านั้นเองเนี่ยมาตัดสินชี้ชะตา ของคนทั้งประเทศมาล้มรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าที่พูดกันบอกว่าแก้ไขทั้งฉบับไม่ได้ก็แก้ไขเป็นรายมาตรา ก็แล้วกันนะครับ ผลมันต่างกันเยอะฮะ ผลกันต่างกันเยอะครับ การแก้ไขทั้งฉบับโดยการตั้งสสรนั้นนะครับ ผมเคยพูดเปรียบเทียบอยู่เสมอว่าเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับประชาชนเจ้าของประเทศนี่นะครับเขามาเป็นคนสร้างรัฐธรรมนูญของเขาเอง โดยการตั้งสสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชน นะครับ แล้วที่สุดแล้วนี่นะครับตลอดกระบวนการยกร่างจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมตลอดเวลาสื่อมวลชนซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับจะสนใจแต่ในเรื่องของการเมืองในเรื่องของการโค่นล้มทำลายกันนะครับพอมีกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนสื่อมวลชนทุกสื่อทุกสาขาเนี่ยนะครับเขาจะมา รุมมาตุ้มกันอยู่ที่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่นะครับนี่คือผลประโยชน์มหาศาลครับไม่คิดเรื่องอื่นครับประชาชนทั้งประเทศคิดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับแล้วในท้ายที่สุดแล้วนี่นะครับเมื่อยกร่างจะทำรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะยังจะต้องเอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ เข้าหลักสากลนะฮะทั่วโลกทำอย่างนี้มาหมดนะฮะ ประเทศฝรั่งเศสก็ดีประเทศเยอรมันก็ดีหลายประเทศเนี่ยนะครับที่ก็ประสบปัญหาวิกฤตในทางการเมืองประสบความแตกแยกเขาจบลงด้วยการลงประชามติครับ แล้วจบแล้วมันจบจริงๆฮะหลังจากนั้นเนี่ยความต่อเนื่องในทางการเมืองมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ไม่ใช่ในเรื่องเนื้อหานะครับเนื้อหาก็ทะเลาะกันไปเถียงกันไปแล้วแต่ผลประโยชน์ของใครของมันนะครับ แต่การแก้ไขเป็นรายมาตรานั้นนะครับเป็นการจำกัดสิทธิ์ของประชาชนนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ พิจารณาวาระแรกจบแล้วรับหลักการตั้งคณะกรรมาธิการแม้กระทั่งการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาในวาระสองนะครับตั้งประชาชนไม่ได้เลยนะครับ ตั้งได้เฉพาะสสกับสวเท่านั้นนะครับมันจบแล้วฮะ เพราะฉะนั้นที่เถียงกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือผลประโยชน์ของใครของมันใช่ไหมครับ เถียงกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะสวเลือกตั้งสวสรรหานะครับจบตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีหนทางเดียวมีหนทางเดียวจริงๆครับ นะฮะ ลงมติวาระ3ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ครับเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะ
ครับขอบคุณอาจารย์คณินนะครับแล้วก็อาจารย์พนัสแล้วก็อาจารย์พิษแล้วก็อาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มา ร่วมในเวทีนี้นะครับหวังว่าได้ข้อมูลกลับไปเดียวกับแนวทางการปฏิรูปแต่ว่าจะมีการปฏิรูปจริงหรือเปล่าอันนี้คงต้องรอดูรัฐบาลนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับในฐานะของผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับในวันนี้ทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้ง4ท่านและผู้ดำเนินรายการครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์ครับ ท่านอาจารย์คณินบุญสุวรรณครับ อาจารย์วิโรจน์อาลี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์และผู้ดำเนินรายการครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลครับ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับสภาผู้แทนราษฎรได้มอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความขอบคุณนะครับขออนุญาตท่านวิทยากรทั้ง4ท่านและท่านผู้ดำเนินการด้านล่างเลยนะครับ ขออนุญาตท่านแรกนะครับท่านอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับเรียนเชิญครับท่านครับ ท่านเชิญด้านนี้เลยครับ เชิญท่านอาจารย์พนัสก่อนเลยนะครับ เชิญครับ ได้ครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์คณินบุญสุวรรณครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ครับ และผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลครับ ท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากนี้นะครับ ในนามของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับโดยคุณหมอเหวงนะครับ ท่านประธานได้เตรียมของนะครับเป็นของที่ระลึกจากการเสวนาในวันนี้นะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับฉะนั้นอย่างนี้ครับขออนุญาตทำความเข้าใจกันนะครับขออนุญาตท่านรับมอบกับท่านสสนายแพทย์เหวงด้วยตัวเองเลยนะครับโดยเราจะค่อยๆทยอยออกทางประตูด้านหน้านะครับรับของที่ระลึกแล้วเชิญร่วมรับประทานอาหารด้วยกันและทราบว่าของอาจจะไม่พอตามจำนวนที่ท่านได้เดินทางมานะครับไม่พอไม่เป็นไรนะครับท่านที่ยังไม่ได้รับนั้นขอให้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ของคณะกรรมาธิการนั้นจะ SMS ไปบอกให้ท่านนะครับไปรับที่สภานะครับวันนี้การสัมมนานะครับ เรื่องทิศทางการปฏิรูปการเมืองและทางออกประเทศไทยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับขอทุกท่านรับประทานอาหารด้วยกันครับขอบพระคุณครับ